ลูกไม้หล่นใต้ต้น ออก้าตามรอยพ่อเปิ้ล แข่งเจตสกีคว้าตำแหน่งอย่างสูง มุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่รักที่ชอบมาตลอด แถมยังตามรอยเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นของพ่อเปิ้ลนาครศิลาชัยแบบเต็มตัวนะคะสำหรับน้องออก้านัคราศิลาชัย ที่ครั้งนี้นะคะคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันเจตสกีระดับโลก งานนี้นะคะคุณพ่อสุดประทับใจค่ะ ขอร่ายยาวความปลื้มครั้งนี้ด้วยนะคะว่า เกินฝันของครอบครัวเราจริงๆ ออก้าได้รองแชมป์อันดับหนึ่งทำเวลาห่างจากที่หนึ่งเพียง 0.0.01 วินาที ห่างไม่ถึง 1 กระพริบตา จากการจัดการแข่งขันระดับโลก Jet Ski World Cup 2021 to 2022 หาดจอมเทียน พัทยา ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางเปิ้ลนาครค่ะ ก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่า ปีนี้ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรมาก ขอแค่ให้ได้ลงแข่งตามอายุ และปีนี้ออก้าอายุ 10 ขวบแล้ว ก็จะได้ลงรุ่นจูเนียร์ 8-13 ปี ซึ่งจะมีนักแข่งจากทั่วโลกมาร่วมแข่งขันกับรุ่นนี้ด้วย ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทย บอกไม่หวังถึงแชมป์แค่ที่ 5 ก็ดีใจแล้ว
รางวัลนะครับ โล่รางวัลครับ และมาที่รองแชมป์ครับ TQM Jet Ski Team by นาครครับ เด็กชายนักลาศรีลาชัย นี่ครับเหรียญรางวัลโล่รางวัลและก็เงิน
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ